สำนวนว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ต้องบอกว่าว่าแต่เขาพ่ออิเหนาเป็นเองเรื่องราวเป็นยังไงจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ในสมัยก่อนนะที่เรียกว่าเป็นต้นเรื่องเลยเนี่ยมีกษัตริย์อยู่สี่ห้าองค์นี่แหละเป็นพี่น้องกันนะแล้วก็สัญญิงสัญญากันว่าจะแต่งงานกันในหมู่ถ้าเกิดลูกเกิดมาได้แต่งงานกันเรียกว่าวงอสันวงเทวันหรือว่าวงอสัญญาแดหวา คนที่เป็นคนที่มีบทบาทมากที่สุดคือท้าวกุเลปัน ท้าวกุเลปันเนี่ยมีลูกชื่อว่าอิเหนาคนนี้แหละสำคัญเป็นลูกกับพระมเหสีเอกนะ ตั้งใจกันแล้วว่าจะให้แต่งงานกับลูกของ วงเทวันด้วยกันหรือว่าวงอสัญญาเดวาด้วยกันชื่อว่านางบุษบา แต่ว่าตัวอิเหนาเนี่ยไม่เห็นนางบุษบาเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาจะแต่งงานเนี่ยแกหนีหนีตะเลิดไปอยู่อีกเมืองเลยไปเมืองหมันหยาแล้วก็ไปเจอผู้หญิงสวยชื่อว่าจินตลาซึ่งเป็นธิดาของเจ้าเมืองหมันหยาที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็ไปหลงรักแล้วก็ได้ครองรักกัน ปรากฏว่าทาง ท้าวกุเลปันซึ่งเป็นพ่อของอิเหนาเนี่ยโกรธมากถึงขนาดตัดพ่อตัดลูกกันแล้วก็พูดว่าอิเหนาเนี่ยทำไม่ถูกต้องทำให้ตัวเองต้องเสียสัจวาจาเพราะรับปากกับพ่อของนางบุษบาว่าจะให้แต่งงานกันเพราะเป็นวงอสัญญาเดวาเหมือนกันแต่ว่าจินตลาซึ่งไปเป็นคนใหม่ของอิเหนาเนี่ยไม่ใช่วง อสัญญาเดวาเป็นวงรัตตูซึ่งถือว่าเป็นวงที่ต่ำกว่าวงอสัญญาเดวา ท้าวกุเลปันเนี่ยลืมไปว่าตัวเองนี่แหละนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่วงอสัญญาเดวาหรือวงเทวันแต่ว่าพระมเหสีเอกคือพระนางประไหมสุรีเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นธิดาเจ้าเมืองหมันหยาเหมือนกันมาจากวงระตูเหมือนกับจินตลาซึ่งอิเหนา ไปแต่งงานด้วยแล้วท้าวกุเรปันไม่พอใจ เรื่องของเรื่องก็กลายเป็นว่าว่าแต่เขาพ่ออิเหนาเนี่ยเป็นเองแต่เมื่อใช้คำมาเรื่อยๆแล้วก็กร่อนมาจนในท้ายสุดกลายเป็นว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองเหมือนกับเราไปว่าคนอื่นว่าทำอะไรไม่ถูกไม่ควรแต่เราทำซะเอง นั่นเป็นที่มาของสำนวนว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองซึ่งแท้ที่จริงแล้วคือว่าแต่เขาพ่ออิเหนาเป็นเอง ถ้าหลานๆสนใจเรื่องราวของอิเหนาอยู่ในอิเหนาฉบับการ์ตูนเล่มนี้